Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มา Update Personal OKR หรือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล แล้วก็ จะมา พูดคุยเรื่องต่างๆ ที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างอย่างไร แล้วก็เอามาสะท้อนคิดกันเอามาเล่ากันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะPersonal OKR ก็คือการตั้งเป้าส่วนบุคคลที่ผมนำมาใช้นะครับ จะมีเขียนวัตถุประสงค์แล้วก็ผลลัพธ์หลักก็คือตัววัดวัตถุประสงค์ไว้นะครับ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมให้ได้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 90 เล่ม ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับว่าเกิน 90 เล่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 ของไตรมาสที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้ไปที่ 109 เล่มแล้วนะครับ ก็ถือว่าเกินเป้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมก็บอกทุกครั้งว่าอ่านหนังสือเนี่ยผมเป็นของชอบผมอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนหลังจะมาอ่านภาษาอังกฤษเยอะหน่อยนะครับ ก็ยังหลุดไปอ่านภาษาไทยอยู่บ้างนะครับ ทำไมถึงอ่านภาษาอังกฤษเยอะเพราะว่าเนี่ยครับพูดต่อเลย Key Result 1.2 ครับ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ได้ 39 เล่ม ยังอยู่ที่ 30 เล่มนะฮะ30 เล่มมา 3 สัปดาห์แล้วผมโอ้อาจารย์ไม่อ่านเลยเหรอ อ่านครับผมอ่านติดกัน อ่านพร้อมๆกันเนี่ย3-4 เล่ม 3-4 เล่ม แต่ว่า น่าจะมีแววจบสัปดาห์หน้าน่าจะแววจบเนี่ยแน่ๆเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งน่าจะยังนะครับ คิดว่านะ เพราะนั้น 39 เล่มเนี่ยท้าทายเพราะว่าเหลืออีกประมาณ 4 สัปดาห์นะครับ นี่มันเดือนกันยาแล้วนะหมดกันยานี่ก็หมดไตรมาส 3 แล้วเร็วไหมฮะ สำหรับผมผมว่าเร็วนะ เรายังมีความรู้สึกว่ามันปีใหม่อยู่ไม่นานมานี้เองอะแล้วก็เผลอแป๊บเดียวกันยาละนะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสาร 1 บทความ อันนี้ยังไม่ได้ทำก็อย่างที่พูดอยู่ทุกสัปดาห์ ผมมีบทความที่ค้างอยู่ ในวารสารต่างประเทศ 2 บทความนะบทความหนึ่งก็แก้ไปแล้วครั้งหนึ่งอีกบทความหนึ่งเข้าไปอยู่อัปเดต สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เขาบอกว่ากำลังหา reader อยู่นะ reader อ่านอยู่ reader ก็คือคนอ่านเพื่อประเมินบทความนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เขียนอีกบทความหนึ่งนะครับ ชวนอาจารย์อีกท่านหนึ่งเขียนอยู่ ท่านก็ยุ่งอยู่เหมือนกันพอเปิดเทอมแล้วฮะพอเปิดเทอมแล้วก็ยุ่งแต่อย่างว่านะปิดเทอมก็อิเล็กเคคะแต่ผมปิดเทอมผมไปแก้บทความซะเยอะนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เขียนบทความใหม่ Objective ที่ 2 นะครับ แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 ออกหนังสือให้ได้ 2 เล่ม จริงๆออกไปแล้ว 1 เล่มนะครับ แต่ว่ามันมีเล่มหนึ่งที่เพิ่งออกมานะครับ ชื่อชีวิตสู้กลับแบบนี้ต้องทำไงนะครับ แบบนี้ทำไง ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่เคลมว่าเป็นของผมซะทีเดียว เพราะว่า เป็นการเขียนร่วมกันสัก 10 คนได้ไหม10 กว่าคนนะครับ10 กว่าคนก็เลยไม่เคลมว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มแล้วกัน ส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยอยู่กับจริงๆ ตอนนี้หนังสือผมอยู่กับสำนักพิมพ์ 2 เล่มนะครับ เล่มหนึ่งแน่ๆคงออกต้นปีหน้าเขาเพราะสำนักพิมพ์บอกผมมาแล้ว แล้วก็สำนักพิมพ์นี้ก็ส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะแม่น คือหมายถึงว่าเขาบอกว่าออกช่วงไหนก็น่าจะประมาณช่วงนั้น แต่ว่ามีสำนักพิมพ์หนึ่งอันนี้เลื่อนมาเรื่อยๆ เขาว่ากันว่านะคุยกับผมว่าจะออกทันให้ทัน ช่วงสัปดาห์หนังสือเดือนตุลานะครับ ถ้าเป็นเดือนตุลาก็คงไม่ทัน ไตรมาสนี้นะครับ คิดว่านะก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไตรมาสนี้ออกมาเล่มหนึ่งก็คือ Rethink เพราะชีวิตคือการคิดหลายชั้นนะครับ ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์20,000 ดาวน์โหลดต่อวันนะตอนนี้อยู่ที่ 10,120 ดาวน์โหลดต่อวัน อยู่ประมาณ 10,000 มาสัก 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ มาถึงก็ขอบคุณอย่างเดียวเลยว่า ขอบคุณที่ท่านกรุณาติดตามกรุณาฟังนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งกรุณาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ ดีใจมากๆแล้วนะครับ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วม OKR Fast Track 3 องค์กร ตอนนี้อยู่ที่ 1 องค์กรนะครับ ก็ยังไม่ถึง 3 นะครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆค่อยๆว่ากัน ค่อยๆโปรโมทกันไป เดี๋ยวตอน Sunday Reflection เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะว่ามีโครงการอะไรบ้างที่ตอนนี้ดำเนินการอยู่นะครับObjective ที่ 3 เนี่ยมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 เนี่ยให้ได้ 600 กิโลเมตร ก็ทำได้ 313.4 นะครับ ก็ยอมรับนะ ช่วงนี้ไม่ได้วิ่งเยอะนะครับ ผมเปลี่ยนโหมดการออกกำลังกายไปเป็นตีแบดซะเยอะนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตีไปครั้งเดียว จะพยายามตีให้มากกว่านี้นะ เพราะว่าผมสนุกกว่ากับการตีแบดมากกว่าการวิ่งนี่สารภาพเลยนะครับ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัมก็ยังเกาะอยู่ที่ 82.6 นะ ก็ถือว่าสูงกว่าเป้านะ แล้วจริงๆ ลดมา เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไป 82.9 ไตรมาสนี้เคยขึ้นไปถึง 83.5 นะครับ แต่ก็ยังอยู่ประมาณ 82 82 บวกลบนะ ต้องพยายาม ตอนนี้ก็กลับมา routine การทำ fasting ได้ดีขึ้น ได้ดีขึ้น แต่ว่ามีหลุดกินน้ำหวานไปบ้างนะ ถ้าไปแต่ก่อนเนี่ยเคร่งครัดกับตัวเองมาก ก็คือ น้ำหวานไม่กินเลยนะแต่ตอนนี้ยังมีบ้างนะครับ ยังมีบ้าง Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 เนี่ย 75 วัน คือก็กะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย จะสละเวลาไม่ใช่อย่าเรียกว่าสละเวลาเลย จะพยายามล็อกเวลาไว้ดีกว่านะสละเวลาดูเหมือนกับ เป็น priority ที่น้อยกว่านะแต่มนุษย์เราเป็นแบบนี้เวลางานเนี่ยเราจะไม่ยอมพลาด แต่ว่าเวลาส่วนตัวมักจะโดนเวลางานกินไป เราไม่ก็เอาเวลางานมา สละมาให้เวลาส่วนตัวนะ ตอนนี้ 77 วันแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเกินเป้าไปแล้วก็ดีใจนะครับ แต่ว่าระยะหลังๆก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น Personal OKR นะครับ ก็พูดอีกครั้งว่าบางคนจะสงสัยเพิ่งเข้ามาว่าอาจารย์มาอัปเดตทำไมเนี่ยเพราะว่า เราไม่เห็นได้ประโยชน์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ยังทำอยู่เนี่ยเพราะว่ามีหลายคน inbox มาว่า มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านได้มาเขียนเป้าหมายของตัวท่านเอง แล้วก็มาอัปเดตนะครับ ถ้าท่านทำกันได้แล้ว มีแรงบันดาลใจแบบนี้กันแล้ว ต่อไปผมอาจจะไม่อัปเดตก็ได้เพราะผมทำอยู่แล้วครับ ถึงผมจะไม่อัปเดตผมก็ทำทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ว่าการอัปเดตซึ่งใช้เวลาไม่นานนะประมาณ 5-6 นาทีเนี่ยมันไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนทำตามนี่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็เลยทำนะครับ ต้องขออภัยถ้าเกิดบางคนรู้สึกว่า เอ้ยอาจารย์มาอัปเดตให้ฟังทำไมอะไรเงี้ย เป้าหมายคือแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาถึง part ที่ 2 คือจะเรียกว่า Sunday Reflection เนาะสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะ อันแรกก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำเพราะว่าช่วงนี้ทำกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็คนก็อาจจะมึนงงเล็กน้อยว่า เอออาจารย์ทำอะไรบ้างนะครับ เห็นโพสต์อยู่ ในกลุ่ม Facebook นะครับ Nopadol's Story ก็หลายหลายงานนะครับ เอาซีรีส์แรกคือเรื่อง OKR ก่อน แค่เรื่อง OKR เนี่ยก็มี 4 งานแล้ว ซึ่งถือว่า ก็เยอะพอสมควรแล้วกันนะครับ เยอะพอสมควรแล้วกัน กิจกรรมเร็วๆนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่จริงๆ ผมว่าน่าจะเต็มไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ คือผมมี งาน talk เขาเรียก MBA Talk นะฮะ ก็จัด ประกาศมานานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วคนก็ หลายร้อยเลยนะครับร้อยกว่าคนนะ150 160 คนได้แล้วนะ ก็ถือว่า คือไม่ได้ไปประชาสัมพันธ์อีกแล้ว เพราะว่าห้องน่าจะเต็มนะครับ ก็ ผมจะพูดเรื่อง 10 เคล็ดลับการใช้ OKR อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เชิญคุณ CK เจิ้งนะครับ ซึ่งเป็น CEO ของ Fastwork มาพูดคุยด้วยนะครับ ก็มีเปิดลงทะเบียนไว้ตั้ง ผมว่าตั้งแต่ ปลายเดือนที่แล้วนะฮะ ปลายเดือนที่แล้วก็ถือว่า คนสนใจนะครับ อย่างที่บอก 160 คนนะ อันนี้จะจัดเร็วๆนี้นะครับ จะจัดวันที่ 9 กันยา 10 โมงถึง 12 ถึงเที่ยงนะครับ ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แต่ต้องขออภัยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย ต้องไม่ได้เปิด walk in นะครับ เพราะว่าที่นั่งมันจำกัดนะเราจองที่ห้องไว้ก็อาจจะรับได้เท่าที่ เข้าใจว่าไม่เกิน 150 ท่านนะ ตอนนี้ลงทะเบียนมาเกินแล้วนะครับ แต่ว่าอันที่ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ คือคอร์สนะครับ MB ไม่ใช่ MBA OKR เนี่ยมีหลายอันนะครับ คอร์สที่เร็วๆนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่คือคอร์สที่ชื่อว่าใช้ OKR อย่างไรให้สำเร็จนะครับ เป็นคอร์สที่เปิดรุ่นที่ 2 ในปีนี้นะครับ อบรมวันที่ 17 กันยายนอันนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เหมือนกัน ถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับ เข้าไปในเพจ Nopadol's Story นะ แล้วลองดูรายละเอียดผมโพสต์ไว้นะครับ ถ้าใครเข้าไปในเพจแล้วไม่เจอก็ เรียนแจ้งผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์สมัครไป อันนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่สนใจ เรื่อง OKR แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเออใช่ไม่ใช่เป็นยังไงเนี่ยส่งคนเข้ามาเรียนก่อนก็ได้นะครับ แล้วจะได้รู้นะครับ คราวนี้ในพูดถึงเรื่อง OKR แล้วยังมีคอร์สที่เกี่ยวข้องกับ OKR คือคอร์สที่เรียกว่า OKR Fast Track นะครับ คอร์ส OKR Fast Track เนี่ยจะเป็นคอร์สที่ ผมตั้งใจว่าจะเป็นกึ่งๆงานที่ปรึกษาเป็นหลักด้วยนะครับ เป็นการให้คำปรึกษาองค์กรที่จะเอา OKR ไปใช้ครับ โดยถ้าใครองค์กรไหนเข้ามาเนี่ย ก็จะมาเจอกันก่อนคุยกันก่อนว่าองค์กรต้องการอะไรยังไง แล้วก็นัด 1 วันเนาะไปปูพื้นเรื่อง OKR ให้กับคนในองค์กรทราบ แล้วก็ทำเวิร์กช็อปกันให้จบเลยใน 1 วัน เรียกว่า fast track นะครับ หลังจากนั้นก็ มีให้คำปรึกษา ภายใน 3 เดือน ก็เรียกว่าอยากจะทำให้จบทั้งกระบวนการเลยนะครับ ภายใน 3 เดือนก็จะเอาไปใช้ได้จริงนะครับ อันนี้เป็นองค์กร by องค์กรนะเป็นการติดต่อมาเป็นองค์กรก็มีรายละเอียดที่ผมโพสต์ไว้ในเพจเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นคอร์สที่จัดมา 5 รุ่นแล้วนะครับ เป็นโครงการ OKR Consulting Project นะครับ เปิดรับรุ่นที่ 6 นะ เป็นการให้คำปรึกษาการใช้ OKR เป็นระยะเวลา 10 เดือน เป็นการ train คนที่เป็น OKR Champion จำนวนองค์กรละไม่เกิน 3 ท่าน นะครับ แล้วก็เจอกัน 10 ครั้งเดือนละครั้งผ่านออนไลน์ แล้วก็มีการนัดหมายไปบรรยายให้กับ พนักงานและผู้บริหารในองค์กรนั้นๆ 1 ครั้ง 3 ชั่วโมง แล้วก็ให้คำปรึกษา 2 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ คนสนใจ OKR นะ ผมเขียนสรุปไว้ในเพจ Nopadol's Story ชื่ออยากเอา OKR มาพัฒนาองค์กรให้สำเร็จเข้าไปอ่านรายละเอียดในเพจนั้นจะมีรายละเอียดแล้วก็พร้อมกับ การสมัครไว้ให้เลยนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ คราวนี้ในพูดถึงเรื่องนี้แล้วเลยไปถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับ OKR แต่ว่าเป็นคอร์สที่มีความตั้งใจที่อยากที่จะจัดร่วมกับน้องชายนะ ชื่อชีวิตอิสรภาพฉบับพนักงานประจำก็จะเป็นอันที่น่าจะเคยเล่าเกริ่นให้ฟังแล้วนะครับว่า ก็เหมือนกับ อยากให้คนทำงานประจำไม่ได้ยุให้เขาลาออกนะ ยุให้เขาทำงานประจำต่อไปนั่นแหละนะครับแต่ทำงานแบบอิสระทำงานแบบมีความสุขทำงานแบบไม่ต้องกังวลนะครับก็จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการการเงินการบริหารจัดการเวลาสำหรับพนักงานประจำรวมทั้งการหารายได้เพิ่มจากการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดนะครับคอร์สนี้ก็เปิดรับ จัดวันที่ 24 กันยาเวลา 9 โมงถึงเที่ยง ที่ร้าน Casey Cafe นะครับ ที่ผมไปจัด book club อยู่ประจำนะฮะ เดินทางไม่ลำบากนะครับ ไม่ลำบาก อันนี้ผม pin post ไว้ด้วยในเพจ Nopadol's Story นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ กิจกรรมต่างๆ ก็ค่อนข้างอัดแน่นสำหรับส่วนตัว แต่ว่า ผมมีความเชื่ออย่าง OKR เนี่ยผมก็มีความเชื่อว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้องค์กรเราประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้พนักงานมีความสุขแล้วก็มี engagement เพิ่มขึ้นบอกอาจารย์มันจริงเหรอ เดี๋ยววันหลังเอางานวิจัยมาให้ดูเลยฮะว่ามันพิสูจน์จากงานวิจัยแล้วนะครับ งานวิจัยไม่ใช่เอาต่างประเทศนะเมืองไทยนี่แหละ ผมทำเองนี่แหละ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็จริงนะครับจริง ถ้าองค์กรไหนอยากที่จะทำให้พนักงานมี engagement มากขึ้น ผมคิดว่า OKR มีส่วนช่วย แล้วก็ไอ้เรื่องพนักงานประจำเมื่อกี้ก็เป็น passion ส่วนตัวที่ อาจจะ ผมและน้องชายแล้วกันนะ ก็เป็นคนที่ผ่านกระบวนการพวกนี้มาตลอด แล้วก็เห็น pain เห็นแบบอะไรหลาย ๆ อย่างนะ pain ก็คือความเจ็บปวดอะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันน่าจะช่วยได้นะจากหนังสือ 2 เล่มที่ผมเขียนนะและน้องชายนะหนังสือผมคือผู้ประกอบการวันหยุดและน้องชายคือ เพราะการลาออกไม่ใช่แค่เดินไปบอกเจ้านายนะครับ ก็เป็น 2 เล่มที่เอามาประกบกัน แล้วก็พูดคุยกันโอ้โหนานมากเลยฮะกว่าจะหลุดออกมาเป็นคอร์สเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็อยากที่จะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ เรื่องอื่นที่ช่วงนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ก็คือการเปิดเทอมนะ จริงๆเปิดมาได้สัก 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็คุ้นชินแหละ เพราะว่าก็เป็นคนที่ สอนมาตลอด 20 ปีอะเพราะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง แต่ว่า เทอมนี้เนี่ยมีกิจกรรมบางอย่างที่ผมคิดว่ามันทำใช้แล้ว work ทำแล้ว work อันนี้เผื่อใครจะเอาไปปรับใช้ได้นะ คือแน่นอนก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยเราสอน onsite มาตลอดนะ10 16 17 ปีมาตลอดเลย onsite มาตลอด พอกดเปิดโควิดทุกคนก็รู้ว่ามันต้องสวิชเป็นออนไลน์แบบ full time นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่สอนออนไลน์แบบเต็มสเกล ออนไลน์ 15 ครั้ง แต่ก่อนก็ไม่เคยสอนออนไลน์ 15 ครั้งนะครับ แต่พอมาช่วงโควิด 2-3 ปีเนี่ยก็ออนไลน์ยาวเลยนะครับ ออนไลน์ยาว ก็เราก็เคยคุยกันแล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะเราไม่ต้องเถียงกันหรอกว่าไหนดีกว่าไหนนะ มันแล้วแต่นะ อย่างเช่น onsite เนี่ย มันเจอกัน มันเจอหน้ากัน มันมี interaction กัน มีปฏิสัมพันธ์กันง่ายกว่า engagement เกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ดึงความสนใจของผู้สอนและผู้เรียนได้ง่ายกว่า อันนี้ทุกคน คงเห็นด้วยนะครับ ส่วนออนไลน์ก็จะดีตรงที่ไม่ต้องเดินทางนะครับ เหมาะกับการที่แบบ บางทีการเดินทางมันไม่คุ้มอะที่จะมาเดินทางรถติดอะไรต่างๆนานา โดยเฉพาะ บางทีคนเรียนเนี่ยอยู่จากต่างจังหวัดมั่งอยู่จากหลายจังหวัดมั่งเนี้ยเราต้องเดินทางมาอยู่ที่เดียวกันเนี่ยก็แค่เดินทางก็เหนื่อยแล้วนะ ไม่พูดถึง cost ต้นทุนอีกนะว่าบางทีก็ต้องมีต้นทุนในการจัด สถานที่อะไรเงี้ยสมมติว่าสอนออนไลน์สอน1,000คนเนี่ยโอ้ถ้า onsite นี่เรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าทุนต้องไปจ้างโรงแรมไปโอ้โหมหาศาลนะ แต่ออนไลน์ทำได้ค่อนข้างง่าย ประเด็นคือผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าในคลาสผมนะ เวลาผมสอนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยผมสอน onsite เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมสอนอันนี้ธรรมศาสตร์ไม่ได้บังคับให้อาจารย์ทำนะครับแต่ผมทำก็คือ ไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยนะหลายอาจารย์หลายคนอาจจะทำคือผมจะออนไลน์ไปด้วย เหตุผลที่ผมออนไลน์ไปด้วยมีอยู่ 2 อย่างคือ 1 จะมีนักศึกษาบางคนที่อาจจะไม่สะดวกมา onsite เช่นไม่สบาย ผมจะบอกไม่สบายอยู่บ้าน เพราะว่าถ้าไม่สบายมา onsite เนี่ย เพื่อนติด ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยไม่สบายบางทีเขาก็จะทนมาเรียน เพราะว่าเขาก็ไม่อยากขาด เขาก็อยากรู้เรียนรู้เรื่องไงถ้าคุณแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีออนไลน์ใช่ไหมถ้าคุณไม่สบายอ่ะแล้วคุณขาดอ่ะคุณก็จะเรียนครั้งนั้นไม่รู้เรื่องคือคุณไม่ได้เรียนนั่นเองนะไอ้ครั้งที่คุณจะตามไปอ่านเองมันก็บางทีอ่านไม่รู้เรื่องอีก ให้เพื่อนไปสอนอีกครั้งก็ลำบากเพื่อนบางทีก็ไม่รู้จะสอนยังไง หรือว่าให้อาจารย์สอนอีกครั้งอาจารย์ก็ไม่ไหว พูดแล้วให้มาพูดใหม่ 3 ชั่วโมงกับคนคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเป็นออนไลน์ที่เป็นคู่กับ onsite ผมเรียกว่าเป็นไฮบริดแล้วกันนะไฮบริดคือผสมเนี่ย ผมก็สอนไป onsite ธรรมดา สอนแบบปกติธรรมดาเลยนะ แต่ผมอัดไปด้วยไง อัดคลิปไปด้วย นะวิธีการอัดก็ไม่มีอะไรครับผมก็ไปเปิดคลิปใน Microsoft Teams แล้วก็ share screen ก็เป็นสกรีนที่นักศึกษาในห้องเรียนนั่นแหละ แต่ว่า ผมไลฟ์ไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่สบายเนี่ยเขาอยู่บ้านเขาก็ได้เรียนกับผมไปด้วย หรือบางคนอาจจะไม่ใช่ไม่สบายด้วยภารกิจอะไรบางอย่างนะไม่เขาไม่สามารถมาเรียนได้ เช่น เขาต้องไปทำกิจกรรมมหาวิทยาลัยแล้วต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งต่างประเทศเนี่ย ถ้าเขามีเวลาจัดเวลาตรงกับเวลาที่ผมสอนได้เนี่ย เขาก็สามารถเรียนไปด้วยได้ สำหรับคนที่เรียนไปพร้อมกันไม่ได้ ผมมีคลิปอัดไว้ด้วย อัดไว้ด้วยแปลว่า เขาต้องไปทำกิจกรรมตอนที่ผมเรียนใช่ไหม แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่สบายแล้วเขาก็มานั่งเรียนไม่ไหวเนี่ย ถึงแม้จะเป็นออนไลน์ก็ตามเนี่ย ไปวันหลังอ่ะไปดูคลิปได้ หรือแม้กระทั่งคนที่มาเรียน onsite เนี่ย เรียนเสร็จแล้วมีวูบหลับไปบ้าง มีงงๆไปบ้างเนี่ย เขาก็ยังสามารถมาเรียนออน มาดูคลิปผมอีกที บางคนบอกอาจารย์ทำแบบนี้แล้วคนเด็กมันจะเข้าเรียนเหรอ ไม่รู้นะเด็กผมเข้าเรียนกับ 100%เนี่ย คือเขาเลือกได้ ผมคิดว่าเขาอยากมาเจอหน้าผมมากกว่ามั้ง นะครับ แต่ผมไม่ห้ามนะพอยของผมคือคุณจะเรียนที่ไหนก็ได้ขอ2 condition 1คือคุณต้องมีความสุข 2 คุณต้องเรียนรู้เรื่องมีแค่นี้ ถ้าคุณมีความสุขและเรียนรู้เรื่องแล้วคุณอยู่บ้านคุณเราทำแบบนั้นได้ดีกว่าการที่เดินทางมาเรียนกับผมเนี่ย ก็เอาได้นะ ไม่ได้ว่า คราวนี้ อีก point หนึ่งฮะคือไฮบริดเนี่ยมันทำให้เกิดกิจกรรมบางอย่างที่ Onsite ทำได้ลำบาก onsite ทำได้ลำบาก ออนไลน์บางทีก็อาจจะทำได้บ้างนะครับ แต่ว่า onsite เนี่ยมันเป็นโหมดปัจจุบันแล้ว คือการเชิญ guest มาช่วงสั้นๆนะ guest คือใครคือผู้เชี่ยวชาญในบางเรื่อง เอ้าอาจารย์ไม่เคยเชิญเหรอ เชิญฮะ แต่ปกติเราเชิญ guest มาเนี่ย guest คือ ผู้เชี่ยวชาญนะ อาจารย์พิเศษอะ เรามักจะต้องเชิญแกมาบรรยายสัก 3 ชั่วโมงอะ ลองนึกภาพแล้วเชิญ guest มาให้เขาพูด 10 นาทีแล้วให้เขากลับอะ มันเกรงใจนะเขาเดินทางมาที่คลาสเราไม่ใช่ง่ายๆนะ แล้วมาแบบขอความรู้10 นาที 15 นาที แล้วก็บอกว่าโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ เชิญท่านกลับได้เงี้ย มันโอ้โห ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มาพูด 15 นาที แล้วขับรถกลับอีกชั่วโมงครึ่งไหวไหมไม่ไหว แล้วตัวเราก็เกรงใจท่านด้วย ว่าจะเชิญผู้บริหารเชิญ guest ต่างๆ มาเนี่ย ก็ต้องให้เวลาท่านเต็มที่ 3 ชั่วโมง ซึ่งบางที guest ก็รู้สึกว่ามันยาวไปไหม เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรจะคุยทั้ง 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่โหมดไฮบริดครับอันนี้ผมทำจริงนะผมยกตัวอย่างของจริงเลย ผมสอนวิชา Sport Operation Management วันเนื้อหาที่ผมสอน ในวันนั้นเนี่ย มันมีหัวข้อเดียว หัวข้อหนึ่งเรื่อง Sport Agent ก็คือเรื่องของคนที่เป็นตัวแทนนักกีฬา นึกถึงเวลาตอนนี้เขาย้ายทีมกันน่ะมันจะมีตัวแทนนักกีฬาไปต่อรองไปพูดคุยเรื่องค่าเหนื่อยค่าตัวอะไรต่างๆ แล้วก็เรื่องสัญญาใช่ไหม ผมก็สอนหลักการว่าตัวแทนนักกีฬาทำหน้าที่อะไรยังไงแบบไหนปุ๊บ แต่ผมรู้จักคนฮะ ผมรู้จักคนที่เขาทำหน้าที่นี้อาชีพนี้เป็นคนไทยเลย แล้วทำมาอย่างช่ำชองเลยมีประสบการณ์เป็นตัวแทนนักกีฬาระดับโลกด้วย แต่ตัวแทนนักกีฬามันไม่ได้เป็น 3 ชั่วโมงไง มันไม่ได้คุยแบบตั้งหัวข้อเป็น 3 ชั่วโมงไม่ใช่ไง มันคือประมาณนึก 10-15 นาทีเองอะ ผมก็เลย โทรคุยฮะโทรไลน์ไปคุยกับคนที่ผมรู้จักนะครับ บอกว่า เรียนเชิญเข้า Microsoft Teams สัก 10-15 นาทีได้ไหม ผมสัมภาษณ์หน่อย เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวแทนนักกีฬาเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ยากเลยเพราะเขาอยู่บ้านครับ เขาสามารถซูมเข้ามาหรือว่า Microsoft Teams ออนไลน์เข้ามา 10-15 นาทีนี่เป็นเรื่องปกติ สบายสบายอ่ะ ผมสอนพอถึงหัวข้อนี้ปุ๊บ ผมก็กด เข้าไปที่ ผมออนไลน์อยู่แล้วไง Microsoft Teams แล้วท่านที่เป็น guest speaker ผมเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยท่านก็เข้ามา ผมก็กด accept ท่าน แล้วก็แชร์หน้าจอแล้วเขาก็เปิดหน้าจอเหมือนมีอาจารย์พิเศษอยู่ในห้องนั้นเลยฮะ แล้วผมก็สัมภาษณ์เลยว่า เออเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงเรื่องนี้รบกวนสอบถามหน่อยว่าชีวิตจริงเนี่ยเราทำอะไรยังไง ผมว่าคนเรียน happy นะ คือเรียนเสร็จเจอตัวจริงโผล่ขึ้นมาจากจอ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเรียนเชิญมาที่นี่สัมภาษณ์ 10 นาทีแล้วเรียนเชิญออกจากห้องเนี้ยมันทางปฏิบัติมันทำไม่ได้อะมันเกรงใจอะแต่เป็นแบบนี้ทำได้เลยครับ พอสัมภาษณ์เสร็จก็จบก็จบ15 นาทีอ้าวมีใครอยากถามไหมจบเรียบร้อย ก็ขอบคุณเขาท่านก็ leave ไอ้ตัวออนไลน์ไปทำภารกิจท่านต่อ มันเหมือนเวลาเราดูข่าวแล้วเขามีไลฟ์จากที่ไหนที่ไหนฮะอย่างนั้นเลยฮะอย่างนั้นเลยฮะไม่ต้องยาวฮะ เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินทางไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้ใช้ได้จนกระทั่งเหมือนกับแม้กระทั่ง guest ต่างประเทศนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองทำในรูปแบบนี้กับ guest ต่างประเทศนะครับคือเคยเชิญคนต่างประเทศมาสอน แต่สอน 3 ชั่วโมงเคยนะครับไลฟ์เข้ามาเนี่ยเคย แต่ว่าเอาแบบสั้นๆเนี่ยวันหลังเดี๋ยวลองทำดูก็ มันอาจจะมีหัวข้ออะไรที่แบบเกี่ยวข้องเนี่ย ก็ลองดูนะ อันนี้เป็นไอเดียอีกอันนึงนะครับที่ผมคิดว่า work นะครับแล้วก็เลยแวะมาเล่าให้ฟัง โอเค วันนี้ผมสอนทั้งวันนะวันนี้เอามาครึ่งวันครึ่งวัน แต่ว่าอัดไว้ก่อนนะครับ อัดไว้คืนวันศุกร์ไอ้โทษทีคืนวันเสาร์แต่ว่าเอามาลงวันอาทิตย์ ก็ขอให้ทุกคนมีวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับ มีความสุขนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.